สวัสดีครับล้อชุดนี้ก็เป็นของ ADV นะครับ พี่เขาส่งมาจากจังหวัดสระบุรีมั้ง ชิ้นงานเดิมก็หน้าตาประมาณนี้ครับ เหมือนสอบถามไปแล้วครับ ก็คือแกแจ้งมาก่อนก็คือแกทำสีมาแล้ว แต่เป็นสีกระป๋องเนาะถ้าเป็นสีกระป๋องคือตัวนี้ผมไม่ได้คิดเพิ่มครับ เพราะว่าสีกระป๋องเต็มที่เราแค่จะลูบๆเนาะแล้วก็พ่นสีลงไป ซึ่งความหนามันไม่ได้เท่ากับพวกที่ใช้กาพ่นครับ ตัวนี้ผมก็จะไม่ได้คิดเพิ่ม แต่ถ้าทำเป็น 2K มา หรือว่าทำเป็น powder coat มาผมก็จะคิดเพิ่มครับ ลอกสีเสร็จเคลียร์ผิวทุกอย่างแล้วก็อบไล่ชื้นครับ แช่น้ำยาเคลือบบอลลูอบไล่ชื้น ลง layer แรกก็คือสีที่อยากได้ครับ ในคลิปนี้ก็พี่เขาอยากได้เป็นน้ำเงินแคนดี้เนาะ ตัวล้อค่อนข้างพ่นยากครับ เพราะว่ามันจะมีร่องของก้านอะซอกของก้านอันนี้ก็บรรดาช่างหลาย ๆ คนน่าจะเข้าใจที่ผมพูดอยู่พ่นสีที่เราอยากได้เสร็จครับนั่นก็คือสีน้ำเงินอบที่200องศา10นาทีครับ ต่อมาแล้วมาลงเป็น clear candy หรือว่าลง clear ปกตินั่นแหละ ก็พยายามเช็คหน้างานให้มันดีครับ ตรงไหนที่มันหนามันเป็นผิวส้มก็เป่าออกใหม่ครับ แล้วก็ค่อยพ่นอีกทีนึงเนาะ ไม่ได้มีความยากซับซ้อนอะไร หลังจากผมลง clear เสร็จนะครับ ผมก็จะเช็คหน้างานดูอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเอาเข้าไปอบ เฉดนี้ผมจะอบที่200องศา40 นาทีนะครับสำหรับตัวผมมาตู้ผมมันขนาด 2 เมตรครับ เตา 3 เตา ที่ผมบอกเป็นอย่างเงี้ยก็คือผมจะบอกเป็น guideline เฉยเพราะว่าเตาแต่ละคนลักษณะเตาไม่เหมือนกันครับ การคุมอุณหภูมิของเตาของตู้เราอะมันก็แตกต่างกันไปครับ สีพวกน้ำเงินที่ผมเคยเจอมา มันจะขึ้นเฉดสักประมาณตั้งแต่ 20 นาทีขึ้นไปครับ ก็คือไฟ 200 องศา 20 นาทีขึ้นไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอิงอยู่กับวัสดุเป็นหลักด้วยครับ ล้อฟอร์ซ่าก็อาจจะอบแค่ 15 นาทีขึ้นเฉด ล้อเวฟอาจจะอบที่ 20 นาทีขึ้นเฉด ส่วนมากเลยที่ทำน้ำเงินก็คือผมจะอบเป็นไฟ 240 นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ เฉดโดนไฟก็เป็นอีกเฉดหนึ่งโดนแดดก็เป็นอีกเฉดหนึ่ง ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเขาไปได้ครับที่เพจ 92 มอเตอร์โค้ดอยากทำอะไรไงก็ทักมาถามได้ครับ ผมอยู่มหาสารคามนะครับ ไม่มีหน้าร้าน ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ